รอบที่แล้วมันพลาดที่กูอะ รอบนี้กูเลยอยากทำให้ดีที่สุด ให้มันสบายใจอะมันจะได้ไม่ต้องกังวล
ก็ถ้ามึงอยากทำให้มันสบายใจมึงก็ควรยิ่งต้องซ้อมกับมัน
เฮ้ยมึง มึงเป็นทุกอย่างกูเลยนะเพื่อน
กูเป็นได้แค่นั้นใช่ไหม
อะไรวะ
ไม่มีอะไร อ่ะไหน มึงจะให้กูช่วยซ้อม Scene ไหน
Scene เปื้อนสีเลยอะ เนี่ย
โอเค โอเค โอเคมา
เดี๋ยวเริ่มแรกใช่ไหมกูต้อง ปึ๊บ เฮ้ยเปื้อนเลยอะ
อย่ามองว่าเปื้อนสิ ให้มองว่าเป็นงานศิลปะ สวยแล้ว
อืม สวยแล้ว หลังจากนั้น โน้มตัว
พวกมึงทำอะไรกันวะ
เออ กูแค่ให้ออโต้มาช่วยซ้อมบทอะ
แต่นั่นบทกูไม่ใช่เหรอ มึงก็ซ้อมกับกูดิ
อินใจเย็นก่อน ที่มันทำเนี่ยก็ทำเพื่อมึงนะเว้ย
เพื่อผมเหรอ ไหนมึงพูดมาดิว่ามึงทำอะไรอ่ะ
ก็นี่ไง มึงไม่สนใจอะไรเลยอะ มึงเคยรู้อะไรบ้างปะวะ
ก็เพราะกูไม่เคยรู้อะไรเลยไง กูถึงต้องมาได้ยินจากปากคนอื่นอ่ะ ทั้งเรื่องที่มึงไปมีคู่จิ้นใหม่ แล้วก็ทั้งเรื่องที่มึงจะไม่แสดงแล้วอีกอ่ะ ไม่อยากเป็นแล้วใช่ป่ะนักแสดง มึงบอกไปใช่ป่ะ ว่าเรื่องนี้มึงจะรับเป็นเรื่องสุดท้าย ตอนนี้ทั้งกองเขาก็รู้หมดแล้วเว้ยว่ามึงกับกูทะเลาะกันจนทำงานไม่ได้อ่ะ มันยังไม่อายพอใช่ป่ะ มึงอยากให้กูอายแค่ไหนวะ มึงอยากให้กูดูแย่กว่านี้อีกเหรอ ถ้ามึงอยากเลิกกับกูมาก มึงไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้นะเว้ย เดี๋ยวกูเป็นคนบอกพี่เตยเอง ว่ากูจะถอนตัวจากเรื่องนี้
ว่าเธอได้รักกัน ว่าเธอได้เป็นอย่างฝันอย่าลืมมัน อย่าลืมฉันได้ไหมเธอ Oh.